เจ๊ปอง สู้ๆค่ะ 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 ถ่ายรูปค่ะแฟนคลับค่ะ อยู่นี่ค่ะ ตาถนอมถามหาพี่ปองอัญชลีแกจะถามหาฉันทำไมจ๊ะ ฉันเหนื่อยจะแย่ ไม่ฉันไม่ใช่เจ้าของ ลุงกำนันเดินมาพี่สำราญแหมเมื่อเช้าเจอกันแป๊บเดียวค่ะถ่ายทอดสดจากบลูสกายพี่สำราญแล้วพูดถึงพี่สำราญนะคะเช้าว่าพี่สำราญขึ้นอยู่บนรถพี่สำราญดูวันนี้เป็นไง
ก็ แน่นทีเดียวนะฮะใช้ได้ใช้ได้
นั่น พอพี่อยู่มันดูบนรถ
มองเห็นคนเยอะนะฮะ
คือคักเนาะเนี่ยดูสิมีประชาชนแจกน้ำแจกกระทิงแดงคนอ่ะ
ก็ โอ้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะ
คิดดู โอ้
ก็แต่ว่าพี่น้อง
ใจบุญมาก
อย่าลืมให้29ฝาก29อย่างเดียวนะฮะ
29
29สำคัญมากนะฮะ
พี่ว่าคนเยอะมาก
เยอะเยอะ
ใช่พี่รู้ไหมขนาดนักข่าวรุ่นน้องอ่ะยังบอกจะหยุดงานอ่ะไป
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาพี่น้องต่างจังหวัดนิดหน่อยเพราะว่าพี่น้องต้องลงเลือกตั้งสวอะไรบ้างเนี่ยอาจจะเดินทางมาไม่สะดวกดังนั้นเที่ยวนี้พี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยสำคัญมาก
เดินเป็นประชาชนอ่ะ มีกี่ล้านคนจ๊ะ
กรุงเทพมาเท่าไหร่ก็ต้องออกมาให้หมดแหละฮะ
ต้องยกทั้งกรุงเทพออกเลย
เพราะว่าพี่น้องต่างจังหวัดเที่ยวนี้เขาต้องใช้สิทธิ์
ตะโกนดังๆ
พี่น้องต่างจังหวัดต้องใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวแล้วเดินทางไม่ทัน
ใช่ ค่ะ ลุงคะพี่สำราญคะเรากำลังจะผ่านร้านนักไข่ศักดิ์ชัยกายกับสมชายแก้วทองที่บริจาคให้เราไป28 ล้านนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
ไทยบูติกก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะที่คนยืนเข้าคิวซื้อกันเนี่ยค่ะลุงคะ นี่ลุงดูสิคะที่เขาบริจาคให้เรา28 ล้านเนี่ยแหละค่ะ ใช่ นี่ดู ยืนรอเต็มเลยค่ะนักไข่อยู่ไหมคะ นักไข่อยู่มะเรียกนักไข่มาหน่อยบอกลุงมา พี่ไข่สมชายอยู่ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยค่ะร้านสมชายค่ะ
ขอบคุณครับ
เราผ่านร้านสมชายแก้วทองไข่บูติกค่ะซึ่งขายเสื้อกู้ชาติให้กับเราบริจาคให้กับเราร่วมกับศักดิ์ชัยกายและคุณชัยราชวัฒน์มา28 ล้านบาทแหล่งอยู่นี่แหละค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ
อันนี้ทั้งสมชายทั้งไข่เลยเหรอฮะ
ใช่สมชายแก้วทองอะ
อ๋อ
คุณชัยราชวัฒน์พี่สมชายแก้วทองพี่ศักดิ์ชัยกาย3 คน
ชั้นล่างนี่นะ
ชั้นล่างนี้ทั้งร้านเลยขายเสื้อกู้ชาติหมดเลยเขาบริจาคให้เรามา28 ล้านบาทแล้วว่ะพี่ล่าสุดเนี่ยผ้าขม้าล้านหนึ่งผ้าขม้าคุณชัยแล้วก็เสื้อคุณไข่ล้านหนึ่ง ดูสิคะเขาติดริบบิ้นหน้าร้านเลยเริ่มทำเสื้อเลยค่ะกู้ชาติอย่างเดียวเลย กำนัน
ขอบคุณครับ
สายไฟฟ้าบางกอกเคเบิล เราผ่านร้านคุณสมชายแก้วทองแล้วนะคะถ้าว่างก็แวะมานะคะขายกันที่นี่ มาซื้อของแท้ที่นี่นะคะ โอ้โห ตายแล้ว
ให้แจกกัน
ตายแล้วขอบคุณมากค่ะอุ้ย เอาเลยเอาแจกกันเลยจ้า แจกกันเลย โอ้โหขอให้ช่างภาพ3 ใบ 3 ใบ เอา3 ใบกัดพอละให้ช่างภาพ3 ใบ ขณะนี้เราเดินผ่านแยกสารสินอีกด้านหนึ่งเมื่อเช้าเรามาด้านนู้นขากลับเรากลับด้านนี้ค่ะ จากร้านคุณสมชายแก้วทองมานะคะร้านนักไข่สมชายอยู่ใกล้กับสวนลุมพินีมากเดินมาซื้อได้เลยค่ะ หลังจากนี้เราจะขายหนังสือแล้วนะคะขอบคุณค่ะโหน่ารักจังเลยชอบไหมเอาไป ค่ะ
แสดงเขามีหลายไซส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเขามีหลายขนาดไหมท่าเข็ม ใช่ไหม
นั่นไงของบุ๋มใหญ่กว่าของบุ๋มจะใหญ่กว่า แวะมาอุดหนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของคนไทยกระเป๋าลายธงชาติแบบพี่เข็มหรือแบบใบใหญ่นิดนึงแบบพี่บุ๋มนี่ค่ะหมวกน่ารักดีเนี่ยเสื้อเนี่ยน่ารักเมื่อก่อนให้ใส่สีดำ
ใช่ใช่
วันนี้สีขาวน่ารักดีเราใกล้ถึงสวนลุมแล้วจ้าว่าไงน้ำทิพย์
มันดีมันดีค่ะมีทั้งร้อนทั้งฝนทุกครบทุกรูปแบบ
นี่ไม่เปียกเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้เพิ่งรู้ว่า BTS มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เราไปอยู่ข้างใต้มัน
ต่อยกันหน่อยดีไหมวะต่อยกันหน่อยดีไหมวะน้ำทิพย์
ทรงผมเซ็กซี่กันใหญ่เลยนะสองคนนี้
แล้วดูฉันดิ ฉันแบบ
ยังดูดียังดูดีโอ้ใช่ค่ะ
ยังดูดีมะ ยังโอมะ
ยังโอ้
ฉันแบบตายแล้วว่า
วันนี้สู้มากเลยอ่ะสู้อากาศเลยอ่ะ
ตั้งแต่ฉันทำไง ตั้งแต่ฉันมารายงานข่าวบิดาเธอเนี่ย
<laughs> ครบรถเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแต่เธอแบบแต่หนูแบบสุราษฎร์ธานีอ่ะหนูเจอฝนเยอะอ่ะ
หรือมาจากบ้านนอกใช่ป่ะหนูก็แบบผ่านมาบ้างอะไรอย่างงี้เดี๋ยวบ้านนอก
เด็กบ้านนอก มาจากพุนพิน
มาจากพุนพิน
แล้วไม่ได้บุญเป็นธรรมดานะถ้าสะท้อนด้วย
<laughs> พุนพินแบบไม่เมืองอะค่ะ
ไม่ได้ดาวเทาใน
ไม่ได้อยู่ใน no
ลูกคนเล็กค่ะที่ลงในลิฟต์ไงคะส่วนอีกคนหนึ่งอายค่ะหนีไปแล้ว
หายไปไหนแล้วเมื่อกี้รู้สึกแวะซื้อเสื้อไข่ต่ออีก
หนีอาย
คือไม่ใช่ว่ายังไม่มีเยอะแล้วนะใช่
นางมีเยอะแล้วนะ นางมีประมาณ200ตัวแล้วนะ หน่อย
ว่าดูหน่อย
ดีค่ะซื้อเสื้อไข่นะคะกำนันยังเดินเรื่อยๆพี่ลูกหมียังเดินต่อเนื่องเราใกล้จะถึงสวนลุมแล้ว
ใจถึงกันครับพี่ปอง ใจถึงครับเอาหัวใจมาวันที่ 29 มีนาเนี่ยเอาหัวใจกันมาแล้วก็นกหวีดแล้วก็ส้นตีนนะครับ
ใช่แต่ดูโดยรวมวันนี้เป็นไงคะ
ดีครับพี่ปองครับดีมาก
เนาะ
บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานเพิ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ขึ้น
ครับ เพราะว่าผมว่ามวลมหาประชาชนเขายังจะสู้ต่อกับพวกเรานะ
เมื่อวานว่าคึกแล้วนะ
ครับวันนี้ก็คึกคักกว่าวันนี้เกือบ10 กิโลนะพี่ปองนะ ได้ไหมครับพี่
ตอนณัฐพลเนี่ยประกาศบนเวทีอ่ะบอก 8.5 ณัฐพลบอกว่าลืมไปว่าขี่มอเตอร์ไซค์
ครับครับ ครับ
พอเดินจริงๆแล้ว11
11เลยครับโอ้โห ผมว่ามวลมหาประชาชนที่มาสู้กับพวกเราเนี่ยไม่มีใครเป็นลมแล้วนะวันนี้
ไม่มี
ไม่มีเลยเข้มแข็งอดทนเสียสละสุดยอดจริงครับ
ใช่ใช่วันนี้ดูภาพโดยรวมนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่เราเดินออกมาเนี่ยเช้า9 โมงกว่าๆตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วนะเนี่ยกี่โมงละ กี่โมงละยาว
บ่ายโมง 35ครับ
ยาวภูเก็ต คนที่ตั้งใจเอาไว้เลยว่าชีวิตนี้ตามล่าไอ้ตั้งอาชีวะอย่างเดียว
ครับผมตามล่าไอ้ตั้งอย่างเดียวอย่าให้เจอนะครับเจอแล้วจับส่งตำรวจ
ส่งตำรวจ
ก่อนส่งตำรวจก็กระทืบก่อน
ค่ะมั่นใจ
เคขอคนละที
ค่ะมั่นใจค่ะยืนหยัดยืนยันค่ะตามล่าไอ้ตั้งอาชีวะอย่างเดียวเจอปุ๊บกระทืบก่อนแล้วค่อยส่งตำรวจค่ะกี่โมงแล้วนะยาว กี่โมงแล้วนะ
บ่ายโมง 36แล้วครับ
เราออกมา9:30ค่ะ เดินออกมาตอนนี้บ่ายโมง 36กี่โมง 10:30 11:30เที่ยงบ่ายโมงครึ่ง4 ชั่วโมง
ก็โอเคนะพี่ปองครับผมครับ
เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานแล้วคนก็เยอะดีคึกคักดี
กำนันบอกว่าเนี่ยเราเดินกันทั่วกรุงเทพแล้วทุกซอกทุกมุม
กี่ถุง
เหมือนกับเป็นคนกรุงเทพแล้วนะพี่
เหมือนเป็นคนกรุงเทพทั้งที่มาจากบ้านนอก
ใช่ครับเรามันเด็กบ้านนอกโอ้โหมัน
ตอนมาใหม่ๆนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ก็เริ่มรู้ ว่า
เบรคฟาสต์เป็นยังไง
ใช่ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องคนกรุงเทพนะพี่ปองนะที่เรา ไป อยู่ที่สี่แยกสามแยกเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าพอเราอยู่สักพักเนี่ยยิ่งลักษณ์มันไม่ลาออกคนเดือดร้อนเราก็กลับมาที่สวนลุมเขาก็ดีใจอย่างน้อยธุรกิจไปได้เดินไปข้างหน้าได้ทำมาหากินกันได้นะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องคนกรุงเทพนะครับที่ให้โอกาสมวลมหาประชาชน
ใช่
ขอบคุณจริงๆครับ
ใช่ใช่วันนี้ก็กล่าวโดยสรุปแล้วการเดินขบวนเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนออกมาร่วมกันแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองกันอย่างแข็งขันอีกครั้งหนึ่งในวันชุมนุมใหญ่ 29 มีนาคมนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จลงได้ด้วยดีพี่น้องประชาชนออกมาต้อนรับกันอย่างคึกคัก สนั่นหวั่นไหวทีเดียวมีส่วนร่วมสูงร้องเพลงได้ ให้กำลังใจ กูร้องก้องเชียวว่าให้สู้ สู้สุดใจแล้วก็สัญญากันว่า29จะมาเจอกัน นะคะตอนนี้เนี่ยขบวนของกำนันสุเทพอยู่กับการถ่ายทอดสดของบูสกายและช่องต่างๆซึ่งวันนี้ breaking news กันเยอะมาก กำนันเดินมาฝนจะตกอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ขนาดใกล้จะกลับแล้วนะคะ ยังมี มวลมหาประชาชน มาช่วยกันค่ะ อย่าลืมนะชอบกระเป๋าธงชาติไทยไปซื้อได้ที่แผงหน้าร้านไข่อ่ะนางแบบเอาหน่อยนางแบบชูหน่อย ไปซื้อได้ที่แผงหน้าร้านพี่ไข่นะคะใบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเขามีน้ำใจแล้วช่วยโฆษณาเนาะเอาละค่ะขบวนใกล้ถึงสวนลุมพินีแล้วนะคะ เราอยู่หน้าโรงพยาบาลจุฬาแล้ว4 ชั่วโมงเหมือนเมื่อวานค่ะ ฝนตกลงมาอีกรอบแล้วค่ะ ถ่ายกับพ่อสิถ่ายกับพ่อสิ ถ่ายกับพ่อสิ ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ ได้ยินเสียงโห่ไหมคะ ถนอมอ่อนเกตพลนำโห่กลับเข้าสวนลุมค่ะ สองฝั่งเป็นร้านค้า สองฝั่งนี่ไงคะเป็นร้านค้าที่ตามพวกเรามาจากทุกๆการชุมนุม 4,000 ร้าน ขบวนโห่ของถนอมอ่อนเกตพลนำขบวนกำนันกลับเข้าสวนลุมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหยุดการถ่ายทอดสดสลับกล้องใหญ่ที่หน้าประตูทางเข้าเวที กำนันกลับเข้าสวนลุมแล้วนะคะสองฝั่งมีประชาชนมาต้อนรับ ชายโยโห่ร้องกันคึกคัก สองฝั่งนี้เต็มไปด้วยร้านค้า 4,000 ล้านค่ะ ที่มาด้วยกันจากการชุมนุมในทุกๆที่ ครัวฮาลาน เสื้อลายเซ็นลุงกำนัน
ยิ่งใหญ่
น้ำค่ะ
เราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
นี่เป็นเต็นท์บลูสกายไม่ออกมาเดินขบวนกับลุงกำนันเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเลยเต็นท์ของออนอนงสายล่อฟ้าสกอุไร ขายของอยู่กับลุงลุงกลับมาก็ดีใจค่ะ
ร่วมพลัง
ทำลายเหล่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปด้วยใจมุ่งมั่น
เขาจะฟาดเขาจะฟัน
เราไม่พลันพวกเราสู้ตาย สู้ต่อไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพพันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเหล่าชาวไทย สู้ขาดใจพวกเราเสรีชน
ต้อนรับขบวนกันหน่อยนะคะ
มวลชน เอาใจ เราถึงบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าเวทีแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะเดินเข้าไป กล้องใหญ่จะรับเราเราจะจากลากันที่ตรงนี้บลูสกายถ่ายทอดสดตั้งแต่ 9:30 น.จนกระทั่งถึงเวลานี้ส่งขบวนมวลมหาประชาชนกลับคืนสู่เวทีลุมพินีค่ะแล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้ 9:30 น.เราจะออกจากตรงนี้ ออกไปปทุมวัน แล้วไปประตูน้ำแล้วกลับมาปทุมวันอีกทีหนึ่งค่ะนี่คือขบวนการเดินขบวนรณรงค์เพื่อเรียกร้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการชุมนุมใหญ่วันเสาร์นี้ 9 โมงตรงค่ะวันนี้เป็นวันที่ 2 ประสบความสำเร็จลงได้ด้วยดีเจอทั้งแดดเจอทั้งฝนและกลับมาแดดอีกทีหนึ่งลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับไปที่เวทีใหญ่ค่ะ